สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็พบกับคุณครูยอดนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .หก ค่ะ ห้องเรียนคุณครูยอดนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะพานักเรียนนะคะไปดูเกี่ยวกับเรื่อง containers หรือว่าคำศัพท์ภาชนะนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีการทบทวนเรื่องราวเกี่ยวกับจำนวนตัวเลขด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขในภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยนะคะ คุณครูก็จะมีตารางความรู้ให้ตรงนี้เนาะ อ่าอย่างตัวเลขหนึ่งถึงยี่สิบเนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ แต่ละตัวก็ต่างกันไปเลยเนาะ แต่พอมา ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า เนี่ย ตรง twenty นักเรียนเห็นไหมคะ ก็จะซ้ำกันเลยเนาะ แต่พอข้างหลังเนี่ย twenty one ยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ย ก็จะไปเอาอีตรง one เนี่ยนะคะ อีตัวเลขหนึ่งเนี่ยมาใส่ต่อข้างหลังเนาะ รันไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาตรง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะคะ ที่ ที่จะเออต่างกันเนาะ แล้วพออีตรงนั้นก็แค่เอาตัวเลขหนึ่งถึงเก้าเนี่ยไปใส่ข้างหลังได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบที่นักเรียนต้องจำให้ได้เนาะ ก็ต้องจำตั้งแต่ตั้งแต่ศูนย์เนี่ยนะคะ จนถึง สิบเก้าเนี่ยให้ได้นะคะ ส่วนพอ ยี่สิบ ปุ๊บ เราก็จำแค่ตรง ยี่สิบ สามสิบ อย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็รันเลขไปได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะทบทวนตัวเลขตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูเนื้อหาที่เราจะไว้ใช้ในการทำงานในวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับ containers หรือว่าภาชนะที่คุณครูเคยสอนไปแล้วเนาะก็จะมีดังนี้เนาะ a bottle ขวด a bag ถุง a can กระป๋อง a bucket ถัง a box กล่อง a bowl ชาม a cup ถ้วย a jug เหยือก a crate ลัง a glass แก้ว a piece ชิ้น a pot หม้อ a plate จาน a slice ชิ้นบางๆ a drop หยด a carton กล่องนะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาอีกอีกที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะ ไปดูกันค่ะอ่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะลูก two cans of soda คืออะไรคะ two cans of soda ก็คือโซดาไงลูก โซดาสองกระป๋องนั่นเองนะคะ ก็จะมีตัวเลขนะคะอยู่ข้างหน้าเนาะ แล้วก็ตามด้วยภาชนะนะคะ แล้วก็สิ่งของที่อยู่ในนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ Five apples five apples ก็คือแอปเปิลห้าลูกนั่นเองนะคะจำนวนนะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งของได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ A bag of rice นะคะ A bag of rice a bag a ก็คือหนึ่งนะคะ bag ถุงนะคะ rice แปลว่าข้าว ข้าวสารหนึ่งถุงนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ Four eggs four eggs four eggs ก็คือไข่สี่ฟองนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ A carton of milk นะคะ ก็คือนมหนึ่งกล่องเอง a นะคะ แปลว่าหนึ่งเนาะ ค่ะ ต่อไปค่ะ Ten oranges ten oranges นะคะ ten ก็คือสิบนะคะ oranges ก็คือส้มนะคะ ส้มสิบลูกนั่นเองนะคะ และอันนี้ก็คือ a bottle of fish sauce a bottle of fish sauce fish sauce ก็คือน้ำปลาค่ะเด็กๆ แล้วก็ a bottle ก็คือขวดนะคะ a bottle คือหนึ่งขวด นั่นคือน้ำปลาหนึ่งขวดนั่นเอง ต่อไปค่ะ Two cans of soups นะคะ two cans of soup ก็คือซุปสองกระป๋องนั่นเองนะคะ ซุปสองกระป๋อง ต่อค่ะ อันนี้ก็คือ a loaf of bread a loaf of bread ก็คือขนมปังหนึ่งก้อน ค่ะ ก็เราเรียนเนื้อหากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปไปดูแบบฝึกกันค่ะ ค่ะสำหรับแบบฝึกวันนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดรูปสินค้าต่างๆ ที่ครอบครัวเมโกเนี่ยเขาต้องการซื้อและเขียนคำศัพท์แต่ละคำไปด้วยนะคะก็คือเขาบอกว่า The Mago family is at the supermarket ครอบครัวเมโกนี้ก็อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ Miss Mister Mego want to buy อ่าเขาต้องการที่จะซื้อนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย เราเรียนกันไปแล้ว two cans of soda แปลว่าอะไรคะเด็กๆ อ่า ก็คืออะไรคะลูก ก็คือโซดาสองกระป๋องนั่นเอง นักเรียนก็วาดรูปลงไปนะคะ โซดาสองกระป๋อง แล้วก็อันอื่นๆนะคะ คุณครูได้ให้คำศัพท์ไปแล้วเนาะ ให้นักเรียนนะคะวาดให้ครบนะคะ แล้วก็ เขียนคำศัพท์ ใต้ภาพลงไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดนี้ก็ไม่ยากอีกเช่นเคยนะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาในอัลบั้มของนักเรียนได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย